อากาศเริ่มหนาวแล้วพี่น้อง ตื่นขึ้นมาอากาศ 0 องศา บางมื้อก็ 3 องศาเนาะ บางมื้อก็ 5 องศา 6 องศา 7 องศา ประมาณนี้ ได้เวลาที่ว่าเฮาจะต้องเอางัวเข้าเฮ้าแล้วทุกคน ไปเบิ่งนำกันว่าเฮาสิไล่เข้ายากง่ายปานใดทุกคน สบายดีทุกคน มาพบกับข้าพเจ้า Pimaii SaoLaos in UK คลิปนี้สิพาทุกคนไปไล่งัวพี่น้อง ไล่งัวกลับมาเฮือน ไปเบิ่งนำกันว่าสิไล่ยากไล่ง่ายบ่พี่น้อง
ก่อนอื่นเฮาก็ต้องออกไปก่อนพี่น้อง ออกไปหางัวเนาะ เพราะว่างัวมันอยู่ท่งหญ้าเนาะ ออกจากเฮือนไปก็ประมาณ 4-5 หลักพุ้นพี่น้อง เพื่อว่าจะไปหางัวเนี่ย บ่อนที่ว่างัวอยู่เนาะ ก็ผ่านท่งหญ้าสองสามท่งพี่น้อง ช่วงนี้อากาศก็เริ่มหนาวแล้วพี่น้อง เพราะซั้นก็คือหญ้าก็สิบ่เห็นละสีเขียวพี่น้อง ก็สิเป็นสีแบบสีน้ำตาลไหม้ เพราะหญ้ามันก็เริ่มตายแล้วนะทุกคน เพราะซั้นก็คือจึงได้เวลาที่จะต้องเอางัวเข้าเฮ้านะ มันก็หนาวพี่น้อง เฮาบ่เอาเข้าก็ได้ บ่ก็ได้แหละพี่น้อง แต่อีโตนมันเนาะ เฮาก็ย้านงัวเฮามีปัญหา ย้านงัวเฮามันตายซี้นะ เฮาก็ต้องได้เอาเข้า เฮาก็จะเปิดประตูปะไว้พี่น้อง งัวอยู่นี่นะพี่น้อง ฮอดฤดูหนาวซี้นะ มันเคยละ มันเป็นกิจกรรมประจำปีเนาะ ที่ว่ามันเคยเข้าเฮ้าซี้นะ เวลาเฮาเปิดให้มันนะ มันก็สิแล่นกลับเมือเฮือนเองมันเนาะ พวกข้อยก็เลยเปิดประตูปะแม่นให้มัน ให้มันออกเองมันเนาะ แล้วพวกข้อยสิไปล็อกใหม่ เพราะว่าล็อกนั้นน่ะมันอยู่ไกลจากล็อกพวกนี้ จะไปเอาพวกนั้นกลับก่อนเนาะ ส่วนว่าพวกนี้ก็ปล่อยมันปะมันตามนี่ ให้มันเมือเองมันเนาะ ถ้าว่ามันเมือบ่ฮอดเฮือน เฮาจั่งค่อยมาไล่ป้องเอามัน เฮาจะมาเอาพวกนี้พี่น้อง นี่เด้ พวกนี้นี่แหละ แล้วเฮาสิไล่เอาพวกนี้แหละกลับเฮือนเนาะ เพราะว่าล็อกนี่ก็สิไกลแน่ ในกลุ่มนี้ก็บ่หลายพี่น้อง กลุ่มนี้มีอยู่ 20 โตเนี่ย ทั้งแม่ทั้งลูกเพิ่น แต่ว่าเฮาจะเอากลับเนาะ ที่จริงนะเอากลับก่อนหน้านี้สองสามกลุ่มแล้วพี่น้อง แต่ว่าบ่ได้ถ่ายคลิปเนาะ ก็เลยมาถ่ายคลิปให้ทุกคนเบิ่งกลุ่มนี้ แม่พี่น้อง มันก็ยังบ่ทันอยากไปเท่าใด มันก็ยังพากันกินอยู่ เฮาก็ต้องได้กระตุ้นมันไปพี่น้อง ไล่มันไป เวลาไล่งัวพี่น้อง เฮาจะสังเกตเบิ่ง มันสิมีโตหนึ่งที่เป็นหัวหน้ามันดอก โตหนึ่งสิเป็นแบบโตนำทางนะ มันเห็นโตหนึ่งแล่นไปก่อนนะ มันก็จะแล่นไปนำกันเนาะ มันยากแต่ตอนว่ามันยังบ่ทันมีโตใดนำเดินหน้าเลยพี่น้อง ยังบ่ทันโตใดที่ว่ามันเดินก่อน มันไปก่อนซี้นะ หลังจากนั้นมันก็สิไปเองมันเนาะ เฮามาไล่งัวแม่นเฮาบ่ได้เอาหมามานำพี่น้อง เพราะว่าเคยมีปัญหาเทื่อหนึ่งเนาะ เอาหมามานำแล้วงัวมันชนหมาตายซี้นะ หลังจากนั้นก็เลยบ่ได้เอาหมามาเลยเนาะ อีโตนหมา เพราะว่างัวมันบ่ได้สนได้ งัวมันบ่ได้ย้านหมาเนาะ มันบ่คือแกะ คันคือแกะละแม่นว่าหมามันสามารถคุมได้ แต่ว่างัวนี่หมามันบ่สามารถคุมได้เนาะ ถ้าว่าหมาไปเห่างัวซี้ งัวมันก็สู้คืนก็พี่น้อง เพราะว่าโตมันใหญ่กว่าโตหมาเนาะ เฮาก็จะไล่มันกลับเฮือนพี่น้อง เด้ มันก็เริ่มย่างไปแล้วพี่น้อง เริ่มทยอยทยอยไปแล้ว ทุกๆปีแม่นว่าเฮาจะได้เอางัวเข้าเฮ้าเนาะ เฮาจะเอาเข้าช่วงต้นเดือน 11 เฮาก็จะทยอยเอาเข้ามื้อละกลุ่มสองกลุ่มอิงตามพี่น้อง เพราะว่าถ้าเฮาสิเอาเข้าพร้อมกันเลยก็บ่ได้ เพราะเฮาต้องได้กะเกียมเฮ้าก่อน แล้วก็ทำความสะอาดเฮ้าเนาะ ก่อนที่ว่าเฮาจะเอาเข้า เพราะฉะนั้นก็คือคอยทยอยเอาเข้ามื้อละกลุ่มสองกลุ่ม จนกว่าจะครบ ประมาณกลางเดือน 11 แม่นว่าเฮาเอาเข้าครบเบิดทุกกลุ่มเลยเด้พี่น้อง เวลามันมาโฮมโตกันแล้ว สองสามกลุ่มที่ว่าเอามาโฮมกันพี่น้อง ช่วงที่ว่าอันต้นคลิปที่ว่าไขประตูให้เพิ่นนี่พี่น้อง มันก็แล่นมาเองมาได้ เพราะว่ามันเคยมาเนาะ มันช่วงนี้มันก็ฮู้แล้วว่า เออ มันเป็นช่วงหน้าหนาวซี้ มันก็มา พวกนี้แม่นเอาเข้ามาก่อนนะพี่น้อง พวกนี้แม่นเอาเข้าแต่มื้อวานนี้ พวกนี้ก็สิขังอยู่นี่ถ่า งัวที่ทุกคนเห็นเนาะ สีดำละแม่นสายพันธุ์อาเบอร์ดีนแองกัส ส่วนหน้าขาวหั่นละแม่นแฮริฟอร์ด ส่วนโตสีน้ำตาลนี่ทุกคน โตนั้นละแม่นลามาซานเนาะ มันจะมีอีกโตหนึ่ง โตหนึ่งอาจจะขนยาวกว่านี้ จะมีสายพันธุ์กาโลเว แล้วก็สิมีโตหนึ่งที่ว่าเป็นสีเทาหั่น แล้วก็จะมีโตนั้นแม่นบลูเกย์ อยู่ฟาร์มก็จะมีประมาณสี่ห้าสายพันธุ์นี่แหละทุกคน
ได้เวลาเอาเพิ่นเข้าเฮ้าแล้ว แยกเพิ่นแล้ว แยกเพิ่น แม่อยู่แต่แม่ ลูกอยู่แต่ลูก อันนั้นแหละเป็นก้อนเกลือ ก้อนเกลือแร่ธาตุ เขาเจ้าเอามาส่งมื้อวานนี่พี่น้อง เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งว่ามันเป็นก้อนแบบใด ฮัลโหล ฮัลโหล บิ๊กบอย อายุหาก็ 5 เดือนพี่น้อง พวกนี้นี่ โตบักใหญ่บักใหญ่ซะ บ่ย้านเฮาจักดีได้ย่างเข้ามาหาโลด <laughs> ฮัลโหล ฮันนี่ โอ้ย
Hello.
อันนี้เป็นอุปกรณ์พี่น้อง อุปกรณ์เกี่ยวกับพวกตัดหญ้าอย่างนี้แหละ แพ็คหญ้า ตัวนี้ละแม่นตอกเสาฮั้ว นี่เด้ ตัวนี้ละแม่นเฮ็ดตอกเสาฮั้ว นี่ แล้วก็มาปะไว้นี่ เพราะมันเบิดฤดูแล้ว สิเอาออกมาใส่อีกเทื่อก็พุ้นแหละ ช่วงซัมเมอร์ ซุมลูกเพิ่นพี่น้อง นี่ แล้วก็ขังอยู่คอกนี่แน่ แล้วก็ยังบ่ทันได้เอาเข้ามาเทื่อก็มีพี่น้อง Hello everyone, how are you? Oh yeah, they are here. อ๋อ ทางนั้นแม่เพิ่นฮ้องอยู่พุ้นพี่น้อง Yeah, that's คำคูณ number 2. Hello. What about this one? Too big. Hey, what you eat? Why you too big? Is a Galloway or no? Is a Galloway cob or not?
No, Angus.
Hey, too big.
Mm-hmm.
It's you too big, guy. When, you know, the cow, where your dad he buy from his friend, when they will take two?
Well, this is this year's.
No, the cow your dad he buy from the
Yeah, they're in the big shed.
Huh?
They're in the big shed.
When he take two?
Uh-huh.
When?
Oh, yesterday or the day before.
Sure?
Yeah, you weren't here.
No, I'm not here, you know.
Yeah, you do nothing.
No. Oh, I don't know. I never heard. He don't say nothing, huh?
Yeah, you haven't been outside for 2 days.
No. You see, you see, you see, คำคูณ คำคูณ you girl, you know. You not boy. <laughs> You are baby. หากว่าอายุ 5 เดือนแหมพี่น้อง สะบักกะแตนแฮ่นๆ แท้ๆ ล่ะ
There's a Galloway in there.
เอาเข้าเฮ้าแล้วพี่น้อง Yeah, that's a Galloway.
I don't know. It's got really
Yeah, they quite look like Galloway. I think yes, Galloway, you know, they twin. I know. What you want, huh? You stay here because outside too cold. Yummy? ยังเอาเข้าบ่ทันเบิดเทื่อพี่น้อง Dad, where the cow like you buy from your friend?
They haven't arrived yet.
นี่พี่น้องตัวบางใหญ่บางใหญ่ก็ช่วงนี้ก็คือต้องได้อยู่ในเฮาเพราะว่าอากาศข้างนอกมันหนาวแล้วพี่น้องก็เอาเพิ่นเข้ามาอยู่ในเฮาต่อไปก็ที่ทำความสะอาดคลีนให้เพิ่นทุกมื้อทุกมื้อพี่น้องคลีนเฮาเพิ่น Hello. Hello, welcome to house. Oh yeah. So this year how many kilo you order?
500.
500.
500. Oh.
Then I cut it open.
They come to send yesterday?
Yeah.
Yeah.
Oh. So when you need to break down because it's quite big, or you take all big?
No, no, they just lick it
They just lick it.
and then goes down by itself.
อ๋อได้พี่น้องเกลือหิมาลัยจากเนปาล
84 minerals in there.
84 minerals and
84 mineral พี่น้อง46 no 84 84
84.
84.
84 84แห่ถาดพี่น้องอ๋อคล้ายๆคือเกลือส้มผู้บ้านเฮาดิพี่น้อง เขาจะเอามา ปรุงแต่งอาหารนะ
Comes from the Himalaya Mountains.
บ้านเฮาเอามาให้คนกินเนาะแต่อยู่นี่เขามาให้งัวกินพี่น้องอ๋อ
Comes from the Himalaya Mountains.
อ๋อ yeah, Himalaya.
And that costs £180.
£180 for 500.
เออ 180 pound อ๋อ
180.
180พี่น้องต่อ500กิโลกรัม
500 กิโลพี่น้อง ถ้าเป็นเงินกีบก็จะอยู่ที่4,500,000 กีบ ถ้าเป็นเงินบาทก็อยู่ที่ประมาณ 8,000 บาทเนาะก็ตกถึงอยู่ประมาณกิโลหนึ่ง9,000 กีบพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ขอบใจหลายๆ ทุกคนที่เข้ามาเบิ่งแล้วไผมีคอมเมนต์อีหยังเนาะมีคำถามอีหยังก็สามารถคอมเมนต์แม่นด้านล่างได้เด้อข้อยจะมาตอบทุกๆคอมเมนต์และคอมเมนต์ใดที่ว่าสำคัญข้อยจะอัดเป็นคลิปวิดีโอบอกทุกคนเนาะไปก่อนจ้าบ๊ายบายเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า See you later.